วันนี้สนุกสุขสันต์วันนี้สนุกสุขสันต์มาเต้นด้วยกันสัมพันธ์โดดดื่มลำเตยสลับกันตึมลำเตยสลับกันตึมอย่ามัวนั่งซึมแล้วมาเตยด้วยกันมาถือแจ่มจันทร์มาเสื่อมสัมพันธ์เถิดนักคนเดี ดนตีกันตึบมาแล้วดนตีกันตึบมาแล้วยิกเลยยิกเอวแล้วก็มายาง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 โอ้ยางยางสาวคิงบักให้มาฟ้อนคู่อายคู่ไอโอ้คู่อายคู่อายอยากอายบ่เจ้าจังบ่มาหงท้องหงสักลังล้ำทั้งเตยไผบ่เคยแห่มาเตยลองเบิ่งอย่าอยู่เหิงแห่มาฟ้อนแก้มเราขันเมาแล้วก็จังคอยมันสนุกน้ำกันถึงกินถึงตินกันไผมาเห็นก็จังตินบ่ของแฟนมาเห็นบ่เป็นหยังดอกน้องเฮ้ยยืมปอนชั่วข้าวเป็นสาวหัวใจยังว่างเป็นสาวหัวใจ